สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันนะครับกับรายการรู้ทันไอทีมาเรียนรู้ทันไอทีกันง่ายๆที่บ้านท่านครับ พบกันนะครับในทีวีที่ท่านช่อง สิบเอ็ด และทางออนไลน์ไลฟ์ เอ็ม ที ภาคกลางสททกาญจนบุรี แล้วก็อจุดเกรียงรีวิวครับ จะมีเรื่องราวสาระดีๆ ที่น่ารู้และควรรู้เอามาคุยให้ฟังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับมีสิ่งหนึ่งที่ผมสอนที่ผมเล่าที่ผมอธิบายมาตลอดครับ เกี่ยวกับเรื่องภาพรวม เกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องรู้และสิ่งที่รู้ทั้งหมดอยู่ในไอทีจริงนะครับ ย้ำครับ ผมทำงานกรมประชาสัมพันธ์สิ่งที่ผมต้องอธิบายแน่นอน เดือนนี้เป็นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงครับ คือโครงสร้างกรมประชาสัมพันธ์ทำไมทุกคนต้องรู้ล่ะ หลายคนอยากทำงานแบบผมไหมอยากมาทำงานด้วยกันไหมชอบทำงานประชาสัมพันธ์ไหมกรมประชาสัมพันธ์ตอบโจทย์คุณแน่นอน แต่เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงอะไร เราต้องเข้าใจ เพราะ ถ้าเราจะสอบเราจะทำงาน เราต้องเข้าใจบริบท เข้าใจโครงสร้าง นั่นคือภาพรวม คอนเซปต์ความรู้รวบยอดที่ผมส่งต่อครับ ผมไม่ได้เก่งอะไร ผมก็อยู่กับมัน ผมศึกษา ผมชอบ ผมอยากส่งต่อ ผมอยากให้คนทำงานที่ชอบเหมือนผม ได้มีโอกาสได้ทำงานเหมือนกัน คนเราข้อมูลมากกว่า โอกาสมากกว่าจริงๆ นั่นแหละครับ คือความว่า ไอ ที ในความหมายของผมเลย จึงอยากส่งต่อ จึงอยากให้คุณเข้าใจครับ และถ้าคุณเข้าใจมัน มีเป้าหมายชัดเจน สิ่งใดก็ไปถึง ผมไม่กล้าพูดเลยนะ ถ้าผมไม่สามารถลดน้ำหนักได้ ผมไม่สามารถสอบได้แต่ผมใช้เวลาเยอะมากครับ ตอนที่ผมไม่เก่ง แต่ทุกวันนี้ผมมีข้อมูลเยอะขึ้น ผมเข้าใจขึ้น ผมอยากส่งต่อ แนวทางแรงบันดาลใจให้กันนะครับ อย่างที่ผมย้ำ มีสิ่งใดที่ผมช่วยได้ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นความภาคภูมิใจของผม และเป็นงานของผม เพราะผมคืองานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ การให้ความรู้ การให้แนวทาง นั่นแหละครับ เป็น point สำคัญในชีวิตผม ในการเป็นครูด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเริ่มต้นกันครับ กับตอนนี้เลยครับ เข้าได้ที่เฟซออกเกรียงเช่นเดิมครับผม รู้ทันไอทีครับ ตอน ห้าสิบสี่ แล้วครับโครงสร้างใหม่กรมประชาสัมพันธ์ หกแปด ครับ ขออนุญาตใส่ปี หกแปด เพื่อให้เข้าใจนะครับ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แฮชแท็กโครงสร้างครับ แฮชแท็กงาน แฮชแท็กกรมประชาสัมพันธ์ครับ อย่าเน้นเรื่องงาน เรื่องการทำงาน เรื่องเป้าหมายนะ ไปดูกันครับ หลักการต้องเข้าใจครับ กรมประชาสัมพันธ์ปรับโครงสร้างครับ ใหม่ของกรมเริ่มวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ โดยมีหน่วยงานส่วนกลางระดับจำไม่ง่ายนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้อมูลนะครับ ผมปักไว้แล้วนะ ย้ำครับจำไม่ง่ายครับ เรามีทั้งหมด ยี่สิบสอง หน่วยงานในส่วนกลาง และส่วนภูมิภาคก็เป็นลำดับปจสครับก็คือ ยี่สิบสามถึงเก้าสิบแปด นะครับ อันนี้สปชเจ็ดสิบหก จังหวัดนะครับ ย้ำนะครับ อันนี้เนื่องจากถ้าเข้าใจจริงๆแล้วเรื่องวิทยุโทรทัศน์จะอยู่ในหัวข้อหนึ่งถึงยี่สิบสอง อยู่แล้วนะ เดี๋ยวมาดูกัน ผมเองไม่เก่งนะ ผมเข้าใจเพราะตอนแรกเรื่องเอกสารผมไม่เก่งหรอก แต่พอทำคลิปโอ้อย่างนี้เองเขาเรียกอย่างนี้เนี่ยทำไมเลขมาเรียงกันเพราะอะไร ขอบคุณท่านเขต เป็นอย่างสูงครับที่บอกให้ผมทำคลิปแล้วก็ทำอธิบายเรื่องเกี่ยวกับชื่อย่อ และก็ชื่อเลขหนังสือจะได้ไม่งงอ่ะผมเลยเอามาทำเลยอ๋อมันเข้าใจง่ายนี่เองเนอะว่าหน่วยงานเราจริงมีหนึ่งถึงยี่สิบสองเท่านั้นแหละ แต่ส่วนอื่นภูมิภาคอะครับมันจะเป็นลักษณะของศูนย์ศูนย์หนึ่งเดี๋ยวมาดูกันครับผมทำไมต้องรู้เราทำงานราชการต้องเข้าใจเอกสารด้วยนะครับผมเองไม่เก่งเดี๋ยวก็พยายามจะศึกษา และจะได้เข้าใจและจะได้ส่งต่อได้ง่ายด้วยนะครับย้ำตอนสอบล่ะมันมีผลจริงๆตรงเข้าใจมันนะครับแล้วคุณจะรู้ว่า กรมประชาสัมพันธ์อ๋อเป็นอย่างนี้สิเฮ้ยทำงานได้สิอ่ะอยู่บ้านนี่อยากกลับบ้านล่ะจังหวัดไหนมีบ้างมันบอกทั้งหมดเลยนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อให้คนอยากมีงานอยากทำงานกรมประชาสัมพันธ์เข้าใจว่าอ๋อกรมเรากลับบ้านได้นี่หลายคนคุยกับผมอยากกลับบ้านกรมนี้ไม่มีแต่กรมเรามีนะแต่ตำแหน่งมันไม่เยอะเท่าไหร่แต่ในอนาคตจะเยอะไหมลองฟังดูแล้วคุณจะเข้าใจภาพรวมของผมนะครับอ่ะย้ำครับผมพอพูดแล้วเราก็จะเข้าใจละสปชสเจ็ดสิบหกจังหวัดเนี่ยเป็นส่วนภูมิภาคนะครับ ย้ำครับผม ผมจึงอยากเข้าใจผังเปรียบเทียบหน่วยงานเดิมกับปัจจุบัน ชื่อเดิมชื่อใหม่ตัวย่อเลขหนังสือ เมื่อเข้าใจเกินแล้วไปเปิดให้ดูนะครับ โครงสร้างเดิมของเราครับ โครงสร้างหน่วยราชการกรมประชาสัมพันธ์เดิมก่อนปีที่เปลี่ยนก็คือจำง่ายๆมี ยี่สิบสี่ หน่วยครับ ชื่อสำนักมีกองมีกองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันของใหม่เป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับสำนัก นโยบายและแผนสำนักพัฒนาการประชาสัมพันธ์อันนี้คืออันเก่าเราจะพูดน้อยมากนะครับเอาจำง่ายๆมี ยี่สิบสี่ หน่วยนะครับอ่าสำนักเขต เขตหนึ่งถึงเขตแปดครับผม แล้วก็สำนักประชาสัมพันธ์เจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับ ไปดูภาพใหม่ขอบคุณเว็บไซต์ที่ทำมาดีเลยนะครับ โครงสร้างตามกฎกระทรวงราชการกรมประชาสัมพันธ์ สำนักนายกรัฐมนตรีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ แน่นอนย้ำครับที่เอามาขึ้นอันแรกเลย คือกลุ่มตรวจสอบภายใน กลุ่มพัฒนาระบบบริหารนะครับ ขึ้นตรงกับท่านอธิบดีครับ เดี๋ยวมาดูคำอธิบายเพื่อให้เข้าใจภาพนะ แต่ที่ผมอยากให้เข้าใจเห็นไหมครับยี่สิบสี่หน่วยในรูปตอนนี้เหลือยี่สิบสองหน่วยจำง่ายๆสำนักเลขานุการกรมกองกฎหมายและระเบียบครับ เห็นไหมครับสำนักงาน เห็นไหมผมพูดผิดสำนักงานเลขานุการกรมกองกฎหมายและระเบียบ กองบริหารการคลังเห็นไหมครับ กองบริหารทรัพยากรบุคคลนะ กองยุทธศาสตร์และแผนงาน กองการต่างประเทศ แล้วก็กองส่งเสริมการประชาสัมพันธ์กิจการพิเศษ กองส่งเสริม การประชาสัมพันธ์ภาครัฐ มาดูความอธิบายดูนะ เดี๋ยวผมเปิดให้อ่านให้ดูนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ กองเทคโนโลยีดิจิทัล สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย สถานีโทรทัศน์ชื่อเต็มๆสมัยก่อน ตอนนี้กลายเป็นโทรทัศน์ไม่มีวิทยุกระจายเสียงนะ สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยตัวย่อเหมือนเดิม สตท สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สวท กองวิศวกรรมและบริการงานเทคนิคอ่า เห็นไหมครับสวทเปลี่ยนชื่ออ่าย้ำครับผมใครที่ไม่มีความรู้อันเดิมผมตัดทิ้งเนื้อผมเลยไม่อยากเปรียบเทียบเอาอันใหม่เลยเพราะยังไงตอนสอบต้องสอบอันใหม่แน่นอนที่ยังไม่เปิดสอบผมเชื่อเลยเนี่ยก็เพราะนี่แหละเพราะเราลองให้เรียบทำกองโครงสร้างให้เรียบร้อยก่อนเพราะข้อสอบจะต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนในก่อนสอบภาคขอนะครับอ่ะ และก็แน่นอนครับ ของเขตครับกลายเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งถึงที่แปดนะครับโทรทัศน์ส่วนภูมิภาคก็เปลี่ยนชื่อเดี๋ยวมาดูกันย้ำครับผมและที่ผมย้ำครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดไม่เปลี่ยนครับเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเหมือนเดิม สี่เก้า สิบเอ็ด จังหวัดครับและได้ข่าวแน่นอนนะครับในปีนี้อาจจะเพิ่มเป็น ยี่สิบ สามสิบ เลยนะครับดูที่ว่าในจังหวัดไหนทำโครงสร้างได้มากกว่า เห็นไหมครับโอกาสเป็น ซี เก้า ก็จะมีมากขึ้นแต่โอกาสตำแหน่งหลายอันน้อยลงเห็นไหมครับในเมื่อไหนมีเพิ่มตรงไหนมีลดครับ จึงอยากเข้าใจแต่โอกาสเติบโตมีแน่นอนอย่างที่ผมย้ำนะครับผมอ่ะย้ำครับผมผมจะมาเจาะแล้วเล่าไปเรื่อยๆเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้อ่านย่อยนะแต่อยากให้เข้าใจลองเปิดในเพจออกเรียงแล้วจะรู้อ๋ออย่างนี้สิถ้าเขาตอบตัวย่อล่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับแต่ถามตัวย่ออาจจะเยอะไปแหละแต่ผมอยากเข้าใจว่าอ๋อยี่สิบสี่กลายเป็นยี่สิบสองหน่วยแล้วและบริบททำงานเป็นอย่างไรมาเจาะกันย้ำครับผมมีคนถามผมว่าแล้วถ้าเราทำงานเรื่องบัญชีล่ะต้องไปอยู่ไหนผมถึงบอกผมไม่เก่งผมไม่เคยทำผมอะเลยไม่รู้โครงสร้างแต่เพราะอันเนี้ยมีตารางโครงสร้างผมเลยมาเจาะให้ดูว่าถ้าเกี่ยวกับการเงินต้องอะไร ต้องคลังอยู่แล้วครับแต่คลังตอนนี้กลายเป็นชื่อ กองบริหารการคลัง แต่ถ้าเกิดเกี่ยวกับเรื่องอบรมล่ะแน่นอนครับก็จะกลายเป็นเกี่ยวกับเรื่องการประชาสัมพันธ์เดี๋ยวมาไล่ดูในกลุ่มเลยเพราะในเก้าจะต้องมีแปดมีอาวุโสใช่ไหมครับอันนี้ผมไม่กล้าพูดนะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงแต่พอเปลี่ยนแล้วบริบทจะเปลี่ยนไปจำนวนคนอาจจะ สับไปสับมาระหว่างที่แต่ให้เข้าใจครับผมบอกเลยกรุงเทพยังมีอัตราราชการอย่างน้อยก็มี สี่ห้าร้อย คนเป็นอย่างน้อยที่ผมจำได้นะครับแต่สับไปสับมาก็แล้วแต่แต่แน่นอนกรมประชาสัมพันธ์หลักๆคือนักศึกษามวลชนกับนักประชาสัมพันธ์ใช่ไหมครับแต่นักวิชาการบัญชีเออเยอะมากหกสิบคนขึ้นบัญชีเรียกหมดแล้วอ่าและนักวิชาการไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็เรียกไปสามสิบคนได้นักทรัพย์ล่ะโอ้ยี่สิบสามสิบคนอ่าเห็นไหมครับนักวิชาการคอมล่ะเห็นไหมอยากให้ดูย้อนหลังที่ผมเคยทำให้ดูเห็นไหมครับที่เราจะเปิดสอบคงเปิดสอบเยอะแน่นอนและโอกาสจะมีแน่นอนครับแต่ถ้าใครอยากจะโอนอยากสับลองดูและลองคุยกับกจนะครับย้ำนะครับที่ผมเองผมไม่เก่งผมแค่เอาข้อมูลมาส่งต่อเพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนมาทำงานกรมประชาสัมพันธ์กันผมย้ำก่อนจะพูดเจาะนะครับไม่มีกรมไหนดีสุดหรอกครับมันอยู่ที่กรมไหนเราชอบและเราชอบบริบทนั้นผมอยากหาคนที่ชอบบริบทนั้นอย่างเช่นกรมประชาสัมพันธ์งานไม่เป็นเวลาแต่ถ้าคุณชอบคุยอธิบายเล่ามันคืองานของคุณแต่ถ้าคุณไม่อยากพูดคุณเป็นช่างคุณทำข้างหลังแต่สุดท้ายพอคุณจะเติบโตคุณต้องพูดอยู่ดีผมอยากหาคนที่ชอบและสนุกกับสิ่งที่ทำมาต่อยอดได้มากมายนั่นแหละครับคือ point จุดสำคัญที่ผมอยากส่งต่อนะครับ ไปเริ่มกันครับผม จึงเอามาเล่าให้ฟังทีละตัวเลยครับ จากอันเดิมกับอันใหม่ ย้ำนะครับ อันนี้อาจจะมองไม่ชัด ผมอยากให้คุณดูในเฟซหรือดูในที่ผมปักหมุดไว้จะง่ายกว่า แต่ผมก็จะเล่าให้ฟังเพื่อเปรียบเทียบไปเรื่อยๆ อันเดิมแน่นอนสำนักงานเลขานุการกรมนะครับ ย้ำครับ เปลี่ยนเป็นสำนักงานเลขานุการกรมไม่เปลี่ยนครับ เป็นสำนักงานเช่นเดิมอ่าชื่อตัวย่อคือสลกจุด และแน่นอนตัวเลขก็คือนลศูนย์สองศูนย์หนึ่งเห็นไหมครับ ย้ำมาดูกันกองกฎหมายและระเบียบนลศูนย์สองศูนย์สี่ทำไมเป็นสี่ล่ะ ย้ำครับ ผมไปดูมาหมดแล้ว มันจะมีตัวย่อ มันจะมีสองหน่วยงานที่เป็นตัวงานที่ขึ้นกับท่านอธิบดี และเป็นระเบียบใหม่ที่ขึ้นมาก็คือกลตครับ กลุ่มตรวจสอบภายในนลศูนย์สองศูนย์สองเห็นไหมครับ ผมเลยเอามาใส่ตรงนี้ให้เห็นว่า อ๋อมาอยู่ตรงนี้สิ เพราะคำอธิบายในหนังสืออันนี้มาอยู่หลังสุดมันเลยอาจจะงงเลขหนังสือไง เห็นไหมครับ เรียงศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามไป อ่า แล้วก็จะมีกพปกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร ศูนย์สองศูนย์สาม อย่าลืมนะครับ อันนี้เป็นกฎหมายที่ทำให้มาเป็นรูปแบบเดียวกัน กรมกองกระทรวงอื่นก็เหมือนกัน ชื่ออาจจะไม่เหมือนกันเท่าไหร่ แต่ลักษณะการแบ่งจะเหมือนกันทั้งประเทศ เพราะมันเป็นกฎหมายที่ออกมา เรียกว่ารูปแบบการบริหารงานส่วนราชการนะครับ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มันเป็นรูปแบบแพทเทิร์นเดียวกันทั้งประเทศ ทั้งทุกกรมทุกกองครับผม อ่า และพอถึงกองการต่างประเทศครับ ก็เป็นนลศูนย์สองศูนย์ห้าครับ กตปจุดนะครับ กองเทคโนโลยีดิจิทัลครับ กทจจุด นลศูนย์สองศูนย์หกครับ อ่า กบค โทษครับ กองบริหารการคลัง นลศูนย์สองศูนย์เจ็ด กองบริหารทรัพยากรบุคคล กบท นลศูนย์สองศูนย์แปดนะครับ กองยุทธศาสตร์และแผนนะครับ เห็นไหมตัวย่อมีแล้วครับผมยาวแล้วเดี๋ยวมันจะหมดเวลานะครับ อ่ากองวิศวกรรมและบริหารเทคนิคนะครับ ดูตัวย่อให้ดีนะครับ กองส่งเสริมการประชาสัมพันธ์กิจการพิเศษนะครับ นลนะครับ กองส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ภาครัฐครับ สถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ตัวย่อยังเหมือนเดิม สททจุดครับผม และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สวทจุดนะครับ อ่า และก็แน่นอนครับ พอถึงไฮไลท์ครับทำไมมาถึง ยี่สิบสอง ล่ะ ให้เข้าใจเขตนับไปตั้งแต่ นลศูนย์สองหนึ่งห้า คือเขตหนึ่ง ทุกวันนี้กลายเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งถึงแปดครับ ที่สองก็กลายเป็นหนึ่งหก ที่สาม หนึ่งเจ็ด จนสุดท้ายคือสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่แปด ก็จะกลายเป็นนลศูนย์สองสองสอง จุดนะครับ จุดจะต่อด้วย หน่วยงานย่อยกลุ่มฝ่ายของแต่ละที่เดี๋ยวมาดูกันตอนขยายนะครับ ตัวย่อก็เป็นสปทจุดหนึ่งถึงแปดเห็นไหมครับ หลักการไม่แค่นี้แหละ ที่อยากให้เข้าใจตัวย่อตัวอะไรจะเปลี่ยนตามชื่อจากสำนักประชาสัมพันธ์ เขตหนึ่งถึงแปดกลายเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งถึงแปดแทน โอเคไหมครับ หลักการนะครับถึงยี่สิบสองเลขเลยอ่ะ และแน่นอนครับจำง่ายๆต่อมาแต่นี้คือเหมือนเดิมคือสจุดปจสจุดสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดต่างๆครับ จะเป็นชื่อย่อจังหวัดอย่างเช่น กาญจนบุรีก็เป็นกจ และก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะย่อยให้ดูในปชสนะครับอีกอันปชสคือประชาสัมพันธ์จังหวัดแต่สมมติปชสคือแทนหัวหน้าแต่ถ้าเป็นสำนักงานต้องต่อด้วยสจุดปชสจุดถึงจะเป็นสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแต่จังหวัดเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับหลักการคือตรงนี้นะเข้าใจผมนะครับเห็นไหมครับอ่าง่ายๆอย่างนี้เองอ่ะพอเห็นภาพรวมที่พยายามส่งต่อและนะครับมันคือประมาณนี้นะครับ ที่ผมไฮไลท์ย้ำครับตัวย่อเนี่ยบางครั้งอาจจะลืมได้แหละแต่เดี๋ยวเปิดดูจะไม่งงแต่ สิ่งที่ผมบอกแล้วผมจะทำงานที่ไหนล่ะผมอยากเจาะตรงนี้ให้ดูว่างั้นผมเปิดทีละตัวให้ดูว่าโครงข่ายมีอะไรมีงานอย่างไรนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อเพื่อเป็นแรงบันดาลใจอยากหลายคนอยากกลับกรุงเทพไม่มีตำแหน่ง ผมบอกเลยมีตำแหน่งจริงเราต้องรู้สิว่าเราต้องไปไหนทำอะไรได้แต่ถ้าคุณพูดเก่งเก่งทุกทางไปได้หมดผมจึงมาเจาะให้ดูเลยแต่ละหน่วยงานเพื่อเห็นภาพและคุณจะได้ไม่งงนะครับแน่นอนครับที่ผมพยายามพูดครับหนึ่ง สำนักงานเลขานุการกรมครับตัวย่อสลกครับเห็นไหมครับชื่อส่วนกลุ่มฝ่ายย้ำครับหลักการส่วนมากกลุ่มหน่วยงานส่วนมากตามหลักการจะมี ซี เก้า ครับแต่หลายอันก็ไม่มีนะครับแต่โครงสร้างใหม่ผมไม่มั่นใจอาจจะมี ซี เก้า เป็นหัวเลยนะครับเพราะ ซี เก้า เราจะเพิ่มขึ้นหลายตำแหน่งเลยนะครับย้ำอันนี้คืออดีตคือมีแค่ ซี แปด ก่อนนะครับก็คืออำนวยการต้นนะครับไม่ใช่อำนวยการสูงนะครับย้ำ แต่มีส่วนสารบัญกลาง มีส่วน ช่วยอำนวยการประสานราชการส่วนสื่อสารองค์กรย้ำครับในนี้นอกจากมี ซี แปด แล้วก็จะมีอาวุโสไหมหลายท่านมีเพิ่มแล้วธุรการมีเพิ่มแล้ว ในช่างไฟฟ้าธรรมดาล่ะ ธุรการธรรมดาล่ะนักจัดการธรรมดาล่ะเห็นไหมลองดูครับถ้างงเราเปิดเว็บแต่เว็บตอนนี้ยังอัปเดตเท่าไหร่นะแต่ มีสิมีลุ้นดิแต่ถ้าเราเตรียมตัวล่ะอ่ะมีโอกาสครับจงอย่าเชื่อว่าเราไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งตัวเองก่อนพอเราพร้อมเราจะมีโอกาสไปถึงหลายคนบ่นว่าย้ายยากกลับไม่ได้จงหาความแข็งจงหาข้อมูลจงเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวพอถึงเวลาคุณเฉิดฉายจะมีคนอยากได้คุณไปมากมายแทบไม่ต้องไปดิ้นรนเขียนเลยเขาจะอยากให้คุณเขียนให้ไปหาเขาเลยเพราะคุณใครอยากได้คนเก่งจริงไหมครับนั่นแหละครับผมไม่ผมรู้ว่าเส้นสายมีแต่เส้นสายในความหมายของผมคือความสามารถถ้าคุณมีของคุณจะมีโอกาสมากมายแต่ถ้าคุณไม่มีโอกาสมาคุณคว้าไม่ได้ย้ำตรงนี้นะครับอ่ะ เห็นไหมครับแล้วต่อสองครับจำไม่ง่ายก็คือหน่วยตรวจสอบภายในกตส กลุ่มพัฒนาระบบบริหารกพปนะครับตัวย่อก็ว่านไปนะ ผมอยากให้ดูกองกฎหมายระเบียบครับใครอยากเป็นนิติกรใครเกียรติกฎหมายฝ่ายบริหารทั่วไปฝ่ายบริหารทั่วไปก็จะเป็นเรื่องทั่วไปนะครับเรามีทุกอันอยู่แล้วก็จะเป็นเรื่องธุรการและเอกสาร กลุ่มกฎหมายระเบียบครับมี ซี แปด ชพอยู่แล้วนะครับหลายนะฮะกลุ่มคดีและนิติกรรมสัญญาเห็นไหมครับไปได้ครับ เห็นไหมครับมีหลายกลุ่มในสามกลุ่มนะ กองการต่างประเทศครับกตปฝ่ายบริหารทั่วไปแน่นอนมีนักจัดการอยู่แล้วครับส่วนวิชาการและแผนงานต่างประเทศส่วนสื่อประชาสัมพันธ์ต่างประเทศส่วนความร่วมมือระหว่างประเทศเห็นไหมครับอ่าบอกกับคุณไหมลองดูครับใครชอบภาษาอังกฤษสอบนักสื่อสารภาษาอังกฤษนักวิชาภาษาอังกฤษนี่แหละครับที่เยอะมากและในโทรทัศน์ก็มีเยอะในวิทยุก็มีเยอะเห็นไหมครับอ่าตรงชัดเจนแต่ถ้าเราสายอังกฤษล่ะ กลุ่มกองการต่างประเทศเหมาะกับคุณอย่างยิ่งครับผม และต่อมาครับใครสายคอมครับกองเทคโนโลยีดิจิทัลครับ ฝ่ายบริหารทั่วไปมีแน่นอนผมอยากให้ดูนะครับไฮไลท์ส่วนระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ความมั่นคง ความปลอดภัยทางไซเบอร์เห็นไหมครับคุณต้องเก่งเก่งคุณจะต้อง อ่าเรื่องโปรแกรมเรื่องอะไรต่างๆนะครับ ส่วนพัฒนาเทคโนโลยีดิจิทัลครับอ่านคนละระบบกันนะครับ ส่วนพัฒนาการสื่อสารเพื่อการจัดการนะครับ ส่วนพัฒนาการสารสนเทศเพื่อการจัดการ ส่วนวิเคราะห์ประมวลผลและใช้บริการข้อมูลนะครับอันนี้เกี่ยวกับเรื่องทำบัตรนะมาจากส่วนอื่นในอดีต เห็นไหมครับลองดูคำอธิบายจะเป๊ะสุดคำอธิบายตอนเปลี่ยนกรมอ่ะตอนเปลี่ยนโครงสร้างจะงงหน่อยแต่ดู ส่วน แผนกมันมองง่ายอ่าเรียกเขาเรียกว่าชื่อส่วนกลุ่มฝ่ายนะหรือถ้าเป็นแบบเหมือนเอกชนนะก็เรียกแผนกเนี่ยอ่ากองบริหารการคลังนะครับฝ่ายบริหารทั่วไปครับฝ่าย ส่วนงบประมาณส่วนการเงินส่วนบัญชีส่วนพัสดุเห็นไหมเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองหัวหน้ามี แน่นอนครับมีอาวุโสแน่นอนอาจจะมีเพิ่มอีกเป็นสองเป็นสามไหมมีชพชำนาญการพิเศษ ซี แปด เพิ่มนักจัดการนักวิชาการเงินไหมลองดูนะครับอ่าโอกาสของคุณนะ กองบริหารทรัพยากรบุคคลชื่อทรัพยากรบุคคลแน่นอนวิชาการทรัพย์มีแน่นอนครับเห็นไหมฝ่ายทั่วไป ส่วนอัตรากำลังบริหารระบบงานเห็นไหมกจเก่าที่เราได้ยินกันอยู่แล้วนะครับส่วนสรรหาและบรรจุแต่งตั้งเห็นไหมส่วนค่าตอบแทนและสวัสดิการส่วนวินัยและการจริยธรรมนะครับและก็ที่สำคัญให้เข้าใจสถาบันพัฒนาการประชาสัมพันธ์ที่เราไปอบรมกันขึ้นตรงกับ กองบริหารทรัพยากรบุคคลแล้วนะครับอ่าโอเคไหมครับ และกองที่เก้าครับกองยุทธศาสตร์และแผนงานครับ เหมือนฝ่ายบริหารทั่วไปมีส่วนนโยบายและแผนการประชาสัมพันธ์แห่งชาติส่วนแผนงานและโครงการส่วนวิจัยและพัฒนาครับส่วนประเมินผลใครชอบวางแผนต้องอันนี้นะครับอ่า ส่วนที่สิบครับกองวิศวกรรมและบริหารงานเทคนิคครับสปทเดิมตอนนี้เป็นนี้แล้วก็กลายเป็น ฝ่ายบริหารทั่วไปมีแน่นอนส่วนวิชาการและแผนงานส่วนคลื่นความถี่และมาตรฐานทางเทคนิคครับ นายช่างเยอะมากเพราะเราใช้เยอะแน่นอนนะครับ วิศวกรก็ใช้เยอะครับส่วน บริหารจัดการโครงข่ายโครงข่ายดิจิตอลทีวีและวิทยุนะครับอ่า และกิจการโทรทัศน์นะครับโอเคส่วนภาษาช่างก็เยอะเห็นไหมครับอย่าผมย้ำให้เข้าใจนะ อดีตเปลี่ยนไปเป็นทุกวันนี้เป็นแบบนี้แต่จำนวนคนอาจจะมี ซี เก้า มากขึ้น ซี แปด มากขึ้น C ต่ำลงน้อยลงไหมแต่บางอันก็เพิ่มขึ้นในแต่ละที่นะต้องศึกษาให้ดีแต่เชื่อเถอะมีโอกาสอยู่นะครับย้ำ สิบเอ็ดครับ กองส่งเสริมประชาสัมพันธ์กิจการพิเศษครับย้ำครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อที่สุดเลยนะคือ ฝ่ายบริหารงานทั่วไปส่วนแผนการประชาสัมพันธ์ ส่วนการประชาสัมพันธ์ส่วนสื่อประชาสัมพันธ์ส่วนเครือข่าย และสื่อมวลชนสัมพันธ์ ส่วนการดนตรีเพื่อการประชาสัมพันธ์ย้ำครับดนตรีสวทในอดีตอยู่สวทครับดนตรีในสวนตอนนี้อยู่กับ กองส่งเสริมการ กองส่งเสริมการประชาสัมพันธ์กิจการพิเศษแล้วนะครับเห็นไหมแล้วยังอยู่แหละแต่ก็อยู่ที่เดิมแต่อย่างที่บอกบริบทมันต่างไปการเชื่อมโยงจะต่างกันที่ทางอาจจะแปลกไปนิดหนึ่งแต่เชื่อเลยครับว่าถ้าคุณเข้าใจโอกาสยังมีแน่นอนนะครับในส่วนตอนนี้รับสมัครเยอะด้วยพนักงานราชการก็มีคีตศิลป์เห็นไหมที่ดนตรีนะครับดนตรีสากลดนตรีไทยอ่าเห็นไหมครับ และก็สิบสองครับกองส่งเสริมการประชาสัมพันธ์ภาครัฐครับสำนักข่าวเดิมนะครับอันนี้ฝ่ายแผนทั่วไปส่วนแผนการประชาสัมพันธ์ ส่วนการประชาสัมพันธ์ส่วนสื่อประชาสัมพันธ์นะครับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยสทท ฝ่ายบริหารฝ่ายบริหาร ส่วนวิชาการและแผนงาน ส่วนบริการ รายการโทรทัศน์ส่วนรายการโทรทัศน์ ส่วนข่าวโทรทัศน์ครับและส่วนเทคโนโลยีนะครับเห็นไหมครับถ้าโทรทัศน์วิทยุยังใกล้ๆเดิมนะครับแต่วิทยุส่วนกลางเปลี่ยนไปก็คือดนตรีไปอยู่ของ กรมส่งเสริมประชาสัมพันธ์กิจการพิเศษแล้วนะครับอ่าและอันที่สิบสี่ครับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสวทครับฝ่ายบริหารทั่วไป ส่วนวิชาการและแผนงานส่วนสื่อข่าวและรายงานข่าวส่วนกระจายเสียงในประเทศส่วนกระจายเสียงต่างประเทศส่วนเทคโนโลยีและก็สถานีเครื่องส่ง หนึ่งพัน กิโลวัตต์ครับและสวทหายไปอันหนึ่งก็คือสวทสวสเดิมทุกวันนี้เปลี่ยนเป็น สถานีวิทยุเพื่อการเตือนภัย นะครับ และ ตอนนี้ย้ายไปขึ้นกับเขตแปดแทนนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังในเขตแปด ย้ำครับผมแล้วส่วนภูมิภาคล่ะตัวโอกาสเราเหมือนเดิมนะครับแต่ชื่อเปลี่ยนผมย้ำตรงนี้แล้วกันนะครับว่าสำนักประชาสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งครับสปทหนึ่งนะครับฝ่ายบริหารทั่วไปยังมีสี่ฝ่ายเหมือนเดิมนะครับ ส่วน ยุทธศาสตร์ การประชาสัมพันธ์เชิงพื้นที่เห็นไหมในพื้นที่นะครับ ส่วนส่งเสริมการประชาสัมพันธ์เชิงพื้นที่นะครับเห็นไหมใช้คำว่าเชิงพื้นที่เพราะอยู่ในพื้นที่ในแต่ละจังหวัดแปดจังหวัด ส่วนปฏิบัติการสื่อสารก็คือในส่วนของช่างเทคนิคนะครับยังเหมือนเดิมนะครับแต่จำไม่ง่ายหนึ่งถึงหกอ่ะมีวิศวกรมีอาวุโสแต่เขตเจ็ดเขตแปดยังไม่มีอาวุโสส่วนมากจะใช้วิธีการดึงตำแหน่งแต่อนาคตจะมีไหมต้องรอลุ้นนะครับอ่ะโอเค ย้ำครับที่ต้องให้เข้าใจตัวแปรสำคัญอยากให้เข้าใจที่สุดก็คงจะเป็นอย่างนี้นะครับผม ผมย้ำนะครับให้เข้าใจก่อน โทรทัศน์ส่วนภูมิภาคจะเปลี่ยนเป็นส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคกลายเป็นตัวเต็มนี้คือส่วนบริหารกิจการโทรทัศน์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดขอนแก่นคือเขตหนึ่งเดิมตอนนี้คือพื้นที่หนึ่งอ่าโอเคไหมครับ แล้วก็เรียงลงมาครับผมก็คือ วิทยุในกำกับครับขอนแก่นกาฬสินธุ์ชัยภูมิเล่าออกมางงกดที่ลิงก์ที่โหลดจะได้ไม่พลาดนะครับกลับบ้านสทตำแหน่งเยอะกว่านี่ลองไล่ดูดูในเว็บงงดูในนี้ไม่งงแน่นอนในที่ผมปักหมุดไว้นะครับอ่ะ ย้ำครับผมผมจึงมาให้ดูตัวที่ผมเชี่ยวชาญกว่าเพราะคือเขตแปดผมผมขออนุญาตมาเล่าให้ฟังครับใครอยากมาเขตแปดครับสปทแปดครับฝ่ายบริหารทั่วไป ส่วนยุทธส่วนยุทธศาสตร์การประชาสัมพันธ์เชิงพื้นที่ส่วนส่งเสริมการพัฒนาเชิงพื้นที่ส่วนบัตรการสื่อสารย้ำครับเขตเจ็ดเขตแปดคือเขตใหม่กรอบเลยน้อยกว่าเขานะครับอ่ะ ชื่อของผมก็คือส่วนบริการกิจการโทรทัศน์ภาคกลางจังหวัดกาญจนบุรีครับผมอยู่สทการนะครับชื่อตัวย่อเหมือนเดิมแต่ชื่อตัวเต็มเปลี่ยนไปแล้ว มีสวทในกำกับก็คือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกาญจังหวัดชัยนาทจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรีจังหวัดราชบุรีอำเภอสังขละในจังหวัดกาญจังหวัดสุพรรณบุรีและที่เพิ่มมาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคกลางจากส่วนกลางสวทมาขึ้นตรงกับ เขตแปดหรือสปทแปดในปัจจุบันนี้นะครับผมติดคำว่าเขตแปดอยู่ขออนุญาตใช้เขตแปดก่อนนะครับ สำนักประชาสัมพันธ์ที่แปดมันก็ยังยาวเกินไปเนี่ยเรียกเขตแปดไว้ก่อนแล้วกันอ่ะแต่ตอนสอบต้องให้ถูกนะครับย้ำครับผมสำนักประชาสัมพันธ์ของเราครับมีห้าภาค สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนะครับมีห้าภาคสิบแปดกลุ่มจังหวัดนะครับลองไล่ดูนะภาคเหนือตอนบนภาคเหนือตอนบนสองภาคเหนือตอนล่างหนึ่งภาคเหนือตอนล่างสองภาคตะวันออกเฉียงเหนือหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนสอง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างสองอีสานภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเยอะที่สุดเพราะว่าพื้นที่เยอะมากนะครับผมแล้วก็ภาคกลางตอนบนภาคกลางปริมณฑลภาคกลางตอนล่างหนึ่งภาคกลางตอนล่างสอง ภาคตะวันออกหนึ่งภาคตะวันออกสองนะครับและภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคใต้ฝั่งชายแดน ย้ำครับจังหวัดไหนเป็น center ของแต่ละกลุ่มเราดูใน เอกสารและโหลดได้เลยนะครับในคอมเมนต์นะครับย้ำสิ่งที่ผมส่งต่อและอยากให้เข้าใจครับผมจึงอยากบอกนะครับอย่าลืมนะครับการปรับโครงสร้างนี้ครับตำแหน่ง ซี เก้า สปชสในหลายจังหวัดเพิ่มแน่นอนนะครับ ตำแหน่งชพในสปชที่เป็น ซี เก้า ก็จะมีเพิ่มผมเคยทำให้ดูแล้ว ตำแหน่งนักศึกษามวลชนเพิ่มแน่นอนมากเพราะจะตัดนายช่างไฟฟ้าที่ว่างในตอนที่ตอนนี้หลายท่านเป็นเป็นอาวุโสแล้วก็เลยจะมีตำแหน่งกลายเป็น นักศึกษามวลชนมาแทนนะครับ สี่ ตำแหน่งธุรการอาวุโสเพิ่มหลายตำแหน่งครับเลยจะทำให้โอกาสสอบเปลี่ยนสาย โอกาสสอบขึ้นเยอะขึ้น และทำให้ตำแหน่งธุรการปกติว่างลงอ่ะ เปิดสอบพนักงานราชการสามสิบเก้าตำแหน่งนะครับผมโพสต์ไปแล้วเราดูในเพจออกเกรียงโอเค สิบแปดถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลายตำแหน่งมีทั้งส่วนกลางและต่างจังหวัดนะครับ และที่สำคัญที่อยากส่งต่อการเปิดสอบแล้วเพราะบัญชีราชการเราจะหมดอายุ สิบหก มิถุนายนนี้นะครับเปิดสอบทั้งแท่งวิชาการและแท่งทั่วไป มีโอกาสให้คุณมากมายครับผมย้ำครับ กรมประชาสัมพันธ์ยังเป็นมากมายทุกทางครับกรมเรามีทุกหน่วยงานทุกจังหวัดและมีมากในกรุงเทพอาจจะสับหน่วยงานอาจจะสับบริบทไปบ้างลองอ่านให้เข้าใจ และ สำนักงานประจำวันที่แปด หนึ่งถึงแปด นะครับยังเยอะเหมือนเดิม โทรทัศน์วิทยุก็ยังมีจำนวนเยอะอยู่นะครับใครอยากกลับบ้านใครมีความฝันอยากทำงานที่บ้านที่ต่างจังหวัดผมอยากให้คุณดูเอกสารให้เรียบร้อยผมขออนุญาตเปิดให้ดู ผมกดไว้หมดแล้วนะครับมีอะไรสิ่งใดที่จำเป็นผมจะใช้ Google ได้ผมและแชร์ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนได้ดูนะครับโครงสร้างกรมใหม่เห็นไหมครับผมเปิดให้ดูนิดนึงใน พี ดี เอฟ โหลดได้เลยนะครับใน Google Drive ครับผมผมทำให้เรียบร้อยหมดแล้วอ่ะข้ามไปลองดูนะครับมีอะไรที่ผมพอช่วยได้ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับผม อ่าพอเสร็จแล้วแบ่งส่วนราชการอันนี้มีข้อมูลที่ดีมากครับย้ำตรงนี้นะครับเห็นไหมครับที่ผมบอกคุณทำให้แล้วนะอันนี้ไม่มีชื่อย่อผมใส่ชื่อย่อให้แล้ว เดี๋ยวที่ผมอยากให้ลองไปอ่านดูครับเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้สิที่กองเทคโนโลยีที่ท่านมีอะไรบ้างลองไปอ่านดูครับจะทำแผนไหมเห็นไหมจะทำแผนพัฒนาพัฒนาบริหาร อ่านให้เยอะโอกาสสอบโอกาสไปถึงฝั่งโอกาสกลับบ้านโอกาสได้ทำงานที่เราชอบมากมายอย่างแน่นอนนะครับนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อครับผม ก็จบไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับมันจะเป็นเฉพาะทางนิดหนึ่งแต่อย่างที่ผมย้ำผมเชื่อว่าถ้าคุณชอบสิ่งที่คุณทำและยิ่งคุณมีภาพรวมเข้าใจเฮ้ยมันตรงใจเราเลยแล้วเหมาะกับเราจริงครับถ้าชอบพูดเหมาะมากถ้าไม่ชอบพูดถ้าเป็นนายช่างตำแหน่งก็เยอะจริงๆเหมือนที่ผมบอก ลองเปิดเฟซออกเกจะเข้าใจผมไม่ได้เก่งผมกว่าจะสอบได้แต่พอผมเข้าใจแล้วผมถึงอยากส่งต่อวิธีการให้ทุกคนสอบและเข้าใจมันและเชื่อเถอะครับงานออกมา ไม่มีสิ่งใดไม่ใช่การประชาสัมพันธ์ครับผมชอบพูดทุกครั้งในการกระตุ้นลองคิดดูครับถ้าคุณทำงานที่มองเป็นราชการแต่คนกลับดูเยอะพอคุณไปทำงานส่วนตัวซึ่งเกี่ยวกับเรื่องที่คนชอบเยอะแมสโดนใจคน มันจะยิ่งทำได้มากขึ้นมันคือพลังอันยิ่งใหญ่นั่นแหละครับคือการประชาสัมพันธ์จงฝึกฝน ตั้งโจทย์มันยากทำได้ยิ่งง่ายก็ยิ่งง่ายไงเห็นไหม จงเชื่อมันถ้าชอบราชการและอยากทำงานที่มั่นคงมีโอกาสแน่นอนครับแต่งานใดก็ไม่มั่นคงถ้าคุณไม่ชอบถ้าคุณไม่รักถ้าคุณไม่เชื่อมันครับผมเชื่อผมถึงทำและผมภูมิใจในการทำเสมอ กำลังใจผมมีคนขอบคุณผมมากอาจารย์ผมสอบได้เพราะอาจารย์เลยผมลดน้ำหนักได้เพราะอาจารย์เลยผมทำอ่ะนั่นแหละครับความภูมิใจมันคือการภูมิใจในความเป็นนักประชาสัมพันธ์เป็นภูมิใจในความเป็นช่างภูมิใจในความเป็นสิ่งที่ผมทำการเป็นครูของผมนั่นแหละครับผมอยากส่งต่อให้คุณหาเป้าหมายผมเชื่อเลยครับถ้าคุณมีเป้าหมายมีข้อมูลสิ่งใดก็ไปถึงครับผมสมัยก่อนไม่เชื่อหรอกว่าผมจะลดได้ ทุกวันนี้เห็นไหมครับผมจะไม่เชื่อเลยผมจะสอบเป็นผมก็ได้ครับผมเชื่อว่าไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้มานานมากแต่ผมก็ทำไม่ได้หลายอย่างแต่ทุกวันนี้พอเข้าใจวิธีการกลัวอะไรล่ะ เรามีความสุขกับมันถึงไม่ถึงไม่ใช่ปัญหาแต่เชื่อเถอะเพราะเราทำด้วยความสุขงานก็ออกมาดีสิ่งใดก็ดีงามเสมอนั่นแหละครับคือสิ่งที่ผมอยากส่งต่อจงหาสิ่งที่ชอบและทำให้ได้ครับและคุณจะต่อยอดแต่ผมอยากบอกอย่าทิ้งเลย ไอ ที สารสนเทศประชาสัมพันธ์มันจำเป็นมากมายมันคือสิ่งที่ผมส่งต่อเสมอกับการทำรายการนี้จงเชื่อจงศึกษาข้อมูลใน ไอ ที และคุณจะไม่พลาดอย่างแน่นอนนะครับขอบคุณรับชมเป็นอย่างสูงครับผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสำหรับตอนนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ